อยุธยาเป็นขบวนรถด่วนพิเศษเลขที่แปดต้นทางจากสถานีเชียง
ถือไม่ได้ สวัสดีทุกคนตอนนี้น้องนุ่นก็เป็นเวลาอ่า เป็นเวลาประมาณหกโมงเนาะจ้ะคือน้องก็มาซื้อตั๋วรถไฟจะกลับอ่ากรุงเทพเนาะตอนมาน้องนุ่นนั่งรถตุ๊กๆมาแต่ตอนกลับน้องนุ่นจะนั่ง รถไฟกลับลองเบิ่งเนาะเปลี่ยนบรรยากาศพี่ๆ เปลี่ยนบรรยากาศ เป็นเวลา หกโมงสี่สิบแปดเดี๋ยวรถมา อ่าเดี๋ยวหนูไปสอบถามกับเจ้าเบิ่งว่า แบบเออแบบสายสุดท้ายกี่โมง ประมาณนี้ เออขออนุญาตนะคะ พี่คะเอ่อรถไฟจากอยุธยาไป บางซื่อนี่สายสุดท้ายวิ่งกี่โมงคะ
สายสุดท้ายเนี่ยบางซื่อใหม่หรือลงบางซื่อเก่า
เออไป
กรุงเทพอภิวัฒน์
กรุงเทพอะค่ะ ใช่
มันจะถ้าหลังมันจะมีตอนทุ่มสิบหกถ้าถ้าหลังทุ่มสิบหกอะค่าตั๋วมันจะแพงมันจะสองร้อยกว่าบาท
อ๋อ
เที่ยวสามทุ่มสี่สิบ แต่ถ้าทุ่มสิบหกอะประมาณ มันจะยี่สิบบาท
อ๋อ ขอบคุณค่ะ สายสุดท้ายคือทุ่มสิบหกใช่ไหมคะ
ใช่ครับถ้าราคายี่สิบบาทนะแต่ถ้าถ้านั่งเอก็มีเที่ยวหนึ่งก็นู่นเลยสามทุ่มสี่สิบ
อ๋อ
คือเที่ยวสุดท้ายจริงๆใช่เป็นสปรินเตอร์
สาม สามทุ่มสี่สิบ เที่ยวสุดท้ายจริงๆอ๋อสามทุ่มสี่สิบเนี่ยก็คืออืม จะแพงกว่าใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
อ๋อค่ะขอบคุณค่ะ คือตัวนี้ก็นะที่ตั๋วสิบสี่บาทก็คือประมาณนั้น ถามเพื่อนมาเลยเนาะว่าถ้า สามทุ่มสี่สิบอะไรประมาณนี้ลดราคามันก็จะแพงกว่า เมืองเพื่อนนั่ง ตรงนี้ก็จะเป็นรางรถไฟเนาะจากพี่ๆคือแบบสวยงามแฮงเดี๋ยวจะคอยเบิ่ง เออคืองามแฮงเจ้พี่ๆบรรยากาศยามแลง ก็คือขอบใจคนมาส่งเนาะมื้อนี้ก็คือแบบว่ามีผู้ใหญ่ใจดีผู้หนึ่งว่าเพิ่นมาส่งน้องนุ่นแล้วก็พาน้องนุ่นเที่ยวนำแล้วดีใจมากๆเลยที่ได้เจอ แล้วก็หวังว่าโอกาสหน้าน้องนุ่นก็ได้เจอพูดมาแล้วก็จะร้องไห้ น้องนุ่น <laughs> จะร้องไห้แล้ว อ่า น้องนุ่นยังแบบ
โปรดทราบขบวนรถที่กำลังเข้าสู่สถานี อยุธยาเป็นขบวนรถด่วนพิเศษเลขที่แปดต้นทางจากสถานีเชียงใหม่ปลายทางสถานีกรุงเทพอภิวัฒน์ท่านที่ประสงค์จะเดินทางกับขบวนรถนี้กรุณารอผู้โดยสารได้ที่ชานชาลาที่สองขอบคุณค่ะ
ถือไม่ได้ น้องนุ่นแบบยังบ่ได้ บอกแบบเพิ่นมาส่งแล้วก็ไปเลยอะ
Attention please. The arriving train is a special express train number eight from Chiang Mai to Krung Thep Aphiwat. Passengers are traveling on this train. Please kindly board on platform number two. Thank you.
เดี๋ยว ขอทำใจแป๊บนึงเดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟัง ก็คือแบบว่า น้องนุ่นแบบยังบ่ได้ น้องยังบ่ได้แบบ บอกแบบขอบใจเพิ่นที่เพิ่นพาไปเที่ยวแล้วก็ ยังบ่ได้แบบ บอกอิหยังเพิ่นคำแต่ว่าแบบ น้องนุ่นย้านบ่ทันตั๋วรถน้องนุ่นก็เลยลงมาแล้วก็เลยไปเลย แต่น้องนุ่นขอบคุณมากๆนะคะที่มาส่งก็คือ ดีใจมากๆ ไม่รู้จะแบบ โอ้บ่รู้สิแบบว่าว่าจั่งใด ไว้โอกาสหน้าน้องนุ่นก็แบบจะไอ้นั่นน่ะ โอกาสหน้าน้องนุ่นจะ นุ่นไว้โอกาสหน้าน้องนุ่นสิไอ้นั่นเนาะ ไว้โอกาสหน้าน้องนุ่นจะแบบมาเที่ยวอีกครั้งคือแบบขอให้เจอ โอ๊ยบ่จักเขาสิเว้าอะมันแทนใจขอบคุณมากๆนะคะวันนี้สำหรับที่พาไปเที่ยวตอนนี้รถไฟก็มาแล้วเนาะจ้ะ อยากจะขอบคุณพี่ๆท่านหนึ่งอะค่ะเป็นพี่ๆผู้ใหญ่ใจดีคนเอ่อ สองท่านนะคะคือ ขอบคุณมากๆที่วันนี้ที่มาส่งหนูแล้วก็ขอบใจหลายๆที่พาไปเที่ยว
โปรดทราบที่นี่สถานี อยุธยา ก่อนจะลงจากขบวนรถโปรดตรวจดูสิ่งของและสัมภาระของท่านให้ถูกต้องครบถ้วน
คือถ้า
การรถไฟแห่งประเทศไทยขอขอบคุณ
ถ้าเพิ่นบ่มาส่งหนูก็อาจจะแบบเสียค่ารถไฟแพง
ไฟและอย่างเป็นอย่างยิ่งและในโอกาสต่อไป
อิหยังประมาณเนี้ยพี่ๆแล้วก็อาจจะแบบเสียค่าเดินทางหลายกว่านี้เนาะ
การรถไฟแห่งประเทศไทยจะมีโอกาสให้บริการท่านอีกขอบคุณค่ะ
Attention please. Welcome to Ayutthaya Station. Please check your belongings before leaving the train.
นี่ก็บรรยากาศ ใน รถ
The State Gallery of Thailand appreciates that T V R services and no phone security again.
เดี๋ยวเราจะเข้าไปเบิ่งกันว่าในรถนั้นมีหยังแห น่บรรยากาศเป็นจั่งใดเนาะนี่คือบรรยากาศตอน
Thank you.
อ่านี่รถคันนั้นจะไปเชียงใหม่นะจ๊ะพี่ๆรถคันนั้นจะไปเชียงใหม่ แล้วก็มาเบิ่งกันว่าสิฮอดจักโมงอิหยังประมาณเนี้ยน้องนุ่นก็เพิ่งนั่งรถไฟไปครั้งแรกเนาะ ฝรั่งต่างชาติเพิ่นก็มาว้าววิวงามแรงพี่ยามแลง สวย ก็คือ ตอนนี้ฝรั่งต่างชาติอิหยังเพิ่นก็ น่าจะมาถ่ายรูปเนาะพี่ๆมันก็บ่มีไผถ่ายให้เนาะ มันก็บ่มีไผถ่ายให้ โอ้ เดินทางรถไฟตั๋วของนุ่นสิบสี่บาทเด้อจ้ะ ไปบางซื่อถูกแฮง แต่ว่าไว้โอกาสหน้านุ่นสินั่งรถไฟมาเนาะ ไว้โอกาสหน้าจ้ะพี่ ค่าตั๋วก็บ่แพงเนาะจ้ะ พอไปได้มาได้ บรรยากาศยามแลง คือดีใจหลายที่ได้แบบ ได้ เดี๋ยวรถไฟก็มาแล้วจะถ่ายบรรยากาศยามแลงให้เบิ่ง เดี๋ยวถ้ารถไฟมาน้องนุ่นก็จะขึ้นเก็บตอนนี้ก็เก็บแบตไว้ ไว้ รอขึ้นรถไฟเนาะจ้ะบรรยากาศจะเป็นจั่งใดอิหยังจั่งซี้หั้นนะ
เลขที่สองหนึ่งศูนย์ต้นทางจากสถานี บ้านพาลีปลายทางสถานี
ไม่ รถชั้นสามอ๋อเนี่ยพี่พี่บอกแล้ว
กรุงเทพท่านที่ประสงค์จะเดินทางกับขบวนรถนี้
ชั้นสามรถ
กรุณารอผู้โดยสารได้ที่ชานชาลาที่สองขอบคุณค่ะ
นั่งพัดลม ไม่ระบุที่นั่ง
Attention please.
ไม่โอเค
The arriving train is the ordinary train number two one zero from Bar Talking to Bangkok.
ตอนนี้รถไฟกำลังจะมา
Passengers are traveling on this train. Please kindly board on platform number two. Thank you.
ตอนนี้รถไฟกำลังสิมา โอ้ ตอนนี้รถไฟกำลังสิมาจ้ะพี่พี่ น่าจะมาทางนี้หรือเปล่าเนี่ยมันน่าจะมาทางนี้ พี่รถไฟมาแล้ว หนูสิมีแบตแล้วเนาะแบตก็สิเบิด
โปรดทราบที่นี่สถานีอยุธยา ก่อนจะลงจากขบวนรถ โปรดตรวจดูสิ่งของและสัมภาระของท่านให้ถูกต้องครบถ้วน การรถไฟแห่งประเทศไทยขอขอบคุณท่านผู้โดยสารทุกท่านที่ใช้บริการเดินทางด้วยรถไฟ และหวังเป็นอย่างยิ่งว่าในโอกาสต่อไป การรถไฟแห่งประเทศไทยคงมีโอกาสให้บริการท่านอีก ขอบคุณค่ะ
Attention please. Welcome to Ayutthaya Station.
สิบสี่บาท
อ้าวบังไม่ ขึ้นไง
Please check your belongings before leaving the train.
อ๋อมาส่ง
The State Railway of Thailand appreciates for choosing our services and looks forward to serving you again.
ชั้นสามเขาบอกว่าชั้นสามนี่คือชั้นไหน
Thank you.
เขาบอกว่าชั้นสามไม่รู้ว่าชั้นไหนชั้นไหนบ้าง ไป โอ้ ชั้นสามอ่ะ ไม่รู้ อยู่ที่ไหนอ่ะชั้นสามที่ไหน มีห้องน้ำด้วยนะคะพี่ๆอ่าตรงนี้ ตรงนี้ น่าจะบ่มี อ่ะจำมากันเลยเนาะ น่าจะบ่มีที่ชาร์จแบตบ่แม่ น่าจะบ่มีที่ชาร์จแบตเนาะจ้ะ ก็จะเป็นประมาณนี้เป็น รถไฟพัดลมสิบสี่บาท น่าจะบ่มีที่ชาร์จแบต แต่ก็บ่เป็นหยัง นี่รถก็จะประมาณนี้วุ่นวายนิด อาจจะบ่เห็นวิวเนาะจ้ะเพราะมันเป็นกลางคืนเด้ เพราะมันเป็นกลางคืนอาจจะบ่เห็นวิวอะ ก็จะประมาณนั้น เห็นแต่ตัวเองตอนนี้ รถไฟก็จะแบบนี้เนาะจ้ะพี่จะจอดทุก จะจอดทุกอ่าสถานีเนาะจ้ะ ประมาณ โห บางปะอิน อ๋อ ถึงบางพลีแล้วแบบนี้ สถานีบางพลีแล้วก็บางชื่อ น้องนุ่นขึ้นประมาณ อ่า หกโมงสี่ สี่สิบแปดนาที แล้วเขาบอกไหมว่าจะถึงกี่โมง อ๋อ นี่ไงเขามีบอกว่าถึงสองทุ่ม ห้า ก็ไกล ก็ไกลอยู่เนี่ย สิบแปด แปด เก้า สิบ สองชั่วโมงกว่าเนาะ ชั่วโมงกว่า หกสองแล้ว